สวัสดีค่ะ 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 มาพบเจอกันนะคะ เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์ เมื่อวานรีบไปโรงเรียนนะคะ ตื่นสายแล้วก็ไปใส่บาตร วันนี้ก็ตื่นสายแต่ว่าไม่ได้ไปใส่บาตรใส่ไม่ทันนะคะ ก็เลยได้มาสวดมนต์แล้วก็ไลฟ์สด ก็ตอนแรกก็คุยกับลูกชายว่า เอ้ย เดี๋ยววันนี้เราจะสวดมนต์ก่อนหรือไลฟ์ก่อน กีตาร์บอกว่า เอ้ย สวดมนต์ก่อนแม่ แล้วก็ถามว่าทำไม เพื่อให้เป็นความดึงดูดลูกค้า ว่าไง เห็นไหมลูกชาย ลูกชายฉันเข้าใจ ลูกชายฉันเข้าใจเรื่องแบบกฎแรงดึงดูดแห่งวัฏจักรของแห่งบุญ พลังแห่งบุญนะคะ เช้านี้มีส่ง กาแฟ2กล่อง แล้วก็ อะไรนะ โกซี2นี่แพ็คไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เดี๋ยวก่อน โอ้ย กล้องแคบ กล้องแคบหรือของมันเยอะนะคะ แล้วก็ โปรตีน 5นะคะ โปรตีน5แล้วก็โกซี2แล้วก็กาแฟ2นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปส่งให้คุณลูกค้ากันนะคะ Go to กาญจนบุรีนะคะ เดี๋ยวก่อน หาของกินก่อนพี่เบาๆหน่อย <laughs> หาของกินก่อนนะคะ เราแพ็ครองแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ เราก็แบบปลื้มปริ่มปลื้มปริ่มมากนะคะ กาแฟ วันนี้แม่ฝนกำลังไปเอากาแฟนะคะ ที่กรุงเทพที่บริษัทนะคะ ที่บริษัทนะ แล้วก็ กาแฟขายดีมาก เห็นไหมพี่ฝนต้องไปสั่ง200-300กล่องแล้ว ของปุ้ยก็จะหมดแล้วเหลืออีก22กล่องนะคะ ใครเป็นเจ้าของเอ่ยใครจะเป็นเจ้าของวันนี้22กล่องนะ แล้วก็เดี๋ยวปุ้ยจะสั่งอีก100กล่องนะคะทุกคน นี่คอลลาเจนเอนไซม์คอลลาเจนดีๆที่ช่วยบำรุงผิวให้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นอกจากทานได้แล้วนะ ทุกคนยังเอามาพอกหน้าได้ด้วยนะ แต่เมื่อคืนปุ้ยไม่ได้พอกนะคะ เดี๋ยว <coughs> สิวมันขึ้นเนี่ยสิวทุกคนเห็นสิวปุ้ยไหมจะเกิดจากการกินหวาน เกิดจากการกินหวานแล้วปุ้ยก็จะเป็นเมน ใกล้จะเป็นเมนแล้วแล้วก็ท้องอืดท้องบวมเมื่อคืนท้องอืดมาก แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับเหมือนเป็นคน จะเป็นคนเหมือนเป็นไข้ทับฤดูอะทุกคนใกล้เหมือนคนจะเป็นไข้ทับฤดูก็แบบมีอาการเหมือนคนป่วยก่อนเป็นเมนนะก็เลยกินยา ไทลินอลไปเม็ดหนึ่งแล้วก็นอนก็แบบทีนี้มันก็ยาวไงพอกินยาแล้วมันก็ยาวยันเช้า มัดผมไม่ได้สระผมไงก็ยาวยันเช้านะคะ ก็เลยตื่นสายหน่อยต้องกราบขออภัยนะคะ ไม่ได้ไปใส่บาตรก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆคนที่ใส่บาตรในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ได้สวดมนต์แล้วเมื่อเช้า สวดมนต์แล้วเมื่อเช้าก็น้อมนำบุญมาส่งทุกๆท่านนะคะ น้อมนำบุญมาแบ่งกันเนาะได้บุญร่วมกันนะคะ โอ๊ย ฉีกกาแฟก่อนหากรรไกรไม่เจอนี่กาแฟเด็กกินได้ผู้ใหญ่ทานดีนะ อันนี้ของลูกชายนะคะ กาแฟนะคะ แล้วก็เมื่อเช้าก็ให้ลูกสวดมนต์ก่อนไป สวดมนต์ทำสมาธิก่อนไปสอบวันนี้สอบวันที่2นะจ๊ะลูกบอกว่าต้องทำให้ได้กี่คะแนนลูก 85 คะแนน 85% ไม่ใช่ 85% 85 คะแนน แล้วก็เมื่อวาน วิชาเลขก็ได้ 19 เต็ม 20 คุณครูได้แจ้งไว้นะคะ แล้วก็นี่ปุ้ยตั้งหัวข้อว่า ก่อนที่ปุ้ยจะมาเจอโปรตีนเนี่ยปุ้ยเป็นเมนแบบเดือนหนึ่งแล้วก็เว้น2 เดือน 3 เดือนเลยนะทุกคน แล้วทีเนี้ย มันมีอาการเหมือนคนจะเป็นเมนมันจะปวดท้องปวดหลังมันจะร้าวหน้าขา แต่เมนไม่มา มันก็ทีนี้เราก็แบบเฮ้ยเมนไม่มาเราก็ไปตรวจเนอะว่าท้องไหมท้องไหมมันก็ไม่ท้องนะ เราก็คือตอนนั้นเรายังไม่เข้าใจคำว่าโปรตีนไงเรายังไม่รู้จักโปรตีนไงเราก็ว่าเราก็ไปตรวจซื้อที่ตรวจครรภ์มาเดือนแรกไม่ท้องเดือนที่2ก็ไม่ท้องเพราะประจำเดือนมันไม่มาประจำเดือนมันจะมาแบบบางทีเดือนที่3หรือเดือนที่4เป็นมาตลอดเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าปุ้ยอะนอนน้อยแล้วก็อาหารอะไม่ค่อยปุ้ยไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์ไงปุ้ยไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์ไม่ค่อยกินผักไม่ค่อยกินผลไม้อะมันก็เลยทำให้เราแบบว่า ร่างกายอ่ะมันก็จะขาดสารอาหารไปเลยแล้วก็ชอบกินมาม่าชอบกินเป๊ปซี่แล้วก็ชอบกินแบบ ชานมชาเขียวแล้วก็ตอนนั้นยังไม่เจอโปรตีนนะก็จะกินกาแฟกินทุกวันกาแฟเมืองเหนือ <laughs> กินกาแฟชง เขาก็ถามว่าเอานี่กาแฟหรือกาแฟธรรมดาบอกอะไรก็ได้ขอให้เป็นกาแฟแล้วแต่แม่ค้าชงมาเลย ขอให้เป็นกาแฟอ่ะ แต่ว่าไม่เน้นหวานเพราะปุ้ยไม่ชอบกินหวานอยู่แล้วมันเวลากินหวานแล้วปุ้ยแสบคอ แต่ว่ากินเป๊ปซี่ได้นะกินเป๊ปซี่ชาเขียวชาเขียวชานมอะไรเงี้ยกาแฟแต่บอกว่าขอหวานน้อย ก็กินแหละแต่ว่าขอหวานน้อย ก็แล้วคิดดูสิกาแฟใส่น้ำตาลกี่ช้อนทุกคน แล้วอาการของคนที่ว่า ประจำเดือนไม่มาแบบ2 เดือน 3 เดือนนะเลือดมันทำทุกคนหน้าได้แบบว่าสิวขึ้นแล้วก็เป็นฝ้าเป็นกระแล้วก็ผิวอะ เหมือนคนแบบว่าไม่ได้บำรุงอะไรเลยอะเหมือนใส่ชุดนอนเลยกีตาร์ <laughs> เหมือนใส่ชุดนอนไปทำงานนะคะก็ปิดเทอมก็เลยใส่เสื้อตัวนี้ไปทำงานนะคะทุกคน โปรดอภัยนะคะถ้าขัดลูกตาใครนะคะโปรดอภัยนะคะแล้วก็ทุกคนคะทุกคนคะทุกคนคะโปรตีนใครว่าไม่มีประโยชน์นะมีประโยชน์นะคะทุกคนใครที่เป็นเลือดจางนะคะทานโปรตีนได้เพราะโปรตีนเนี่ยเป็น1 ใน 75% ที่ ร่างกายต้องการมากโปรตีนนะโปรตีน ใครที่ทานโปรตีนสัตว์ได้ก็ทานนะคะปุ้ยไม่ชอบไงปุ้ยไม่ชอบทานไก่ไม่ชอบทานไข่ปุ้ยก็เลยไม่มีตรงนี้ร่างกายก็เลยแบบโหไม่โอเคเลยหัวฟูมาก <laughs> หัวฟูเกิดจากผมขึ้นเยอะนะจ๊ะทุกคนนะคะไม่ได้เป็นคนแบบสกปรกหรืออะไรนะ หัวฟูเกิดจากการที่ เราได้กิน ของสิ่งนี้แล้ว ผมขึ้นเยอะมากผมขึ้นเยอะมากนะคะ ทุกคนเนี่ย เมื่อวานน่ะ ได้ข้อมูลดีๆมานะคะทุกคน ให้ทุกคนน่ะ โควิดรอบ3มันมาแล้วเนาะโควิดรอบ3มันมาแล้วนะคะให้ทุกคนแบบรักษาสุขภาพดูแลตัวเองด้วยการที่เราอะนอนอย่างน้อย7ชั่วโมงพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็กินวิตามินดีนะคะเยอะๆกลับมาบ้านเนี่ยคือออกไปข้างนอกใช่ไหมกลับมาบ้านอะก็เอาน้ำเกลือกลั้วคอหรือน้ำยาบ้วนปากกลั้วคอนะคะแล้วก็อาบน้ำให้41องศาคือแบบ ชำระล้างร่างกายไปเลยเพราะว่ามันเป็นโควิดอังกฤษเนาะนะคะมันแบบมันไม่มีอาการนะมันเป็นเลยนะมันไม่ต้องรอดูอาการนะคะทุกคนทีนี้ช่วงนี้ทุกคนก็แบบ ดาราเป็นกันเยอะมาก save ตัวเองนะคะด้วยความห่วงใยปรารถนาดีจากปิยสมานะคะทุกคน ใครที่อยากหารายได้เสริมคือมันมีโควิดรอบ2ใช่ไหมเดี๋ยวพวกกิจการพวกร้านอาหารพวกผับพวกบาร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้อง save ตัวเองลงอีกใช่ไหมรอบ3มาทุกคนแล้วก็ พวกที่เป็นโรงงานหรือ ธุรกิจที่แบบเป็นเอกชนน่ะก็อาจจะปิดตัวลงนะเพราะว่ามันน่ะยังไม่ฟื้นตัวหรอกเพราะว่ามันมีอะไรรอบ โควิดรอบแรกรอบ2รอบ3ใช่ไหมรอบแรกรอบ2มันยังฟื้นมันก็ยังไม่ฟื้นตัวนะแล้วทีนี้มันรอบ3มันมาอีกแล้วอะทุกคนถ้าอยากหารายได้เสริมอะไม่มัน เหมือนเราอะเราก็ไม่อยากไปห้างไม่อยากไปร้านที่แบบว่า เราอยากได้อะไรอะอยากซื้อเสื้อผ้าอยากได้ของกินเดี๋ยวนี้มันก็มีแบบบุญเสิร์ฟมีฟู้ดแพนด้าแล้วเนาะนะคะก็ ถ้าแบบ อยากมีรายได้เสริมมาเป็นตัวแทนกันนะคะช้อปปิ้งออนไลน์นะคะอยากมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็เอาโบต้าพีไปทานนะคะเพื่อที่จะให้ร่างกายเราแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็ได้รับวิตามินที่แบบโอเคอะเพียงพอเลยที่เราจะไม่ต้องมาแบบกังวลว่าเราเป็นโควิดไหมอันนี้ไม่ได้พูดเวอร์นะอันนี้ไม่ได้พูดเวอร์นะจ๊ะคือโควิดไม่ชอบคนที่อ่อนแอเขาชอบคนแข็งเขาไม่ชอบคนแข็งแรงเขาชอบคนอ่อนแอพูดผิดนะคะใครอ่อนแอก็ระวังเป็นโควิดนะ <laughs> เพราะฉะนั้นทำตัวให้แข็งแรงออกกำลังกายเนาะถ้าอยู่บ้านก็ออกกำลังกาย นะคะลูกชายมากินกาแฟกัน เอาแกงเสร็จยังอะลูก ลูกชายสวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะ เนี่ย เมื่อก่อนอ่ะโหเครียดมากเครียดมากเลยเมนไม่มาเมนไม่มาแล้วก็ท้องไม่ว่าท้องไม่แล้วเราก็เครียดเครียดเสร็จเราก็กินน้ำร้อนแม่ก็บอกว่าเลือดมันทำเพราะเวลาเราปุ้ยเป็นเมนปุ้ยกินทุกอย่างนะคะน้ำมะพร้าวก็กินน้ำแตงโมก็กิน แล้วก็ผลไม้อะไรแบบน้ำเย็นน้ำเย็นเป๊ปซี่กินหมดนะคะไม่ดูแลไงปุ้ยเป็นคนที่แบบไม่ดูแลตัวเองคิดว่า คือเราประมาทในชีวิตแหละเราคิดว่าเรายังสาวอยู่เรายังแบบยังไม่แก่ใช่ไหมเราจะกินอะไรก็ได้แล้วคนใหญ่พูดไม่ฟังไงเวลาคนใหญ่เขาพูดว่าเวลาเป็นเมนนะห้ามกินอันนั้นห้ามกินนี้ไม่ฟังเราคิดว่าเราไม่เป็นอะไรแล้ว เห็นไหมตั้งแต่สาวๆแล้วตั้งแต่วัยรุ่นแล้วที่เราแบบไม่เชื่อคนใหญ่แล้วพอเรามามีลูกสองคนแล้วมันค่อยๆสะสม มันค่อยๆสะสมนะพวกอาการแบบเนี้ยอาการที่ว่าเราอ่ะจะแบบ พักผ่อนไม่เพียงพอนะพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยมันจะมาสะสมตอนเราอายุเยอะคือตอนแรกอ่ะมันจะไม่มีอาการหรอกมันจะเหมือนน้ำหยดอ่ะน้ำหยดใส่แก้ววันละหยดละหยดละหยดอ่ะถ้าวันหนึ่งมันเต็มเราก็น็อกเลยนะคะทุกคนซึ่งมันจะไม่มีอาการหรอกมันจะไม่มาบอกเราก่อนนะมันเป็นเลยนะทุกคน กินนี่ไหมคะ กินไหมคะไปเอาน้ำมานะคะ อุ้ยเธอขโมยไดโนเสาร์เราไปเอาไดโนเสาร์เรามา ไดโนเสาร์หายไปแล้วไดโนเสาร์เราขึ้นมาเดี๋ยวนี้ <laughs> เธอ เนี่ย <laughs> ทุกคนเราโดนขโมยไดโนเสาร์เนี่ยแล้วไดโนเสาร์ก็ไม่ยอมกลับมาอยู่กับเรา
ทำไม
ไดโนเสาร์ไปอยู่กับลูกชายแล้วเนี่ยขนาดเราบังนะขนาดเราบังนะขนาดเราบังนะ อ้าว <laughs> เนี่ยทุกคนเห็นหน้าสดเราเลยเห็นไหมเราอุตส่าห์เอาไดโนเสาร์มาบังแก้มเรา
แม่หน้าสดแม่ก็สวย เออหน้าสดแม่ก็สวย
ทุกคนเราโดนขโมยไดโนเสาร์ เอามายืนหลังคุณแม่ค่ะ ทุกคนเราโดนขโมยไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ไปอยู่กับลูกชายแล้วอ่ะสงสัยไดโนเสาร์ไม่อยากอยู่กับคนแก่
ทำไม แม่ไม่ได้เก๋ซะหน่อย
เห็นไหมเธอลุกออกไปแล้วไดโนเสาร์ยังไม่กลับมาหาแม่ เธออ่ะพี่เนี่ย
ตามติดชีวิต
ไดโนไอมาแล้วไดโนเสาร์ตามติดชีวิตกีตาร์มาก เออ วันนี้ได้รับแบบวันนี้โปรแตก2โปรนะทุกคนวันนี้ได้รับเงินแบบ 3,000 4,000 แล้วฟินเมื่อวานได้รับ5,000 กว่าบาท
โห
เอ้ย 4,600 กับ 5,100 เป็นเท่าไหร่พี่
ฮะ
ไอ้ 4,600 กับ 1,100 เป็นเท่าไหร่
4,600กับ1,100ก็5,700
5,700 เมื่อวานได้รับ 5,700 นะจ๊ะ
แม่รวยมาก
ใช่ เมื่อวานได้รับ 5,700 วันนี้จะได้รับเท่าไหร่นะวันนี้ขอ 6,000 นะคะเช้าเนี้ยได้ละ
เมื่อวานแม่รวยมาก
เช้านี้ได้ละ 3,000 นะคะ
ใช่ไหมแม่รวยมาก
วันนี้ใช่วันนี้ขอ 6,000 นะคะทุกคนวันนี้ขอ 6,000
แม่มันไม่ต้อง6,000หรอกมันต้อง60,000
ว้าวเลิศลูกให้60,000นะเจ้าวันนี้
ไม่60,000นะ6 ล้าน
6 ล้านเนี่ยตกไปอีกแล้ว เอาเราฉันคืนมา เนี่ยเราโดนขโมยไดโนเสาร์คน
ทำไมอ่ะสีผมสวย
ทุกคนเราโดนขโมยไดโนเสาร์เนี่ยลูกสาว
แม่เรา ผมแม่
ลูกสาวจะให้อวดผมลูกสาวจะให้อวดผมนะคะลูกสาวจะให้อวดผมนี่ทุกคน เห็นสีผมสีรุ้งของปิยสมาไหม เดี๋ยวสิอ้วน ขอโชว์ข้างหน้าก่อนทุกคนนี่
สวยไหม
ลูกสาวอวดสีผมนะคะไดโนเสาร์ก็ไปอยู่กับลูกชายอยู่นั่นแหละฉันอวดสีผมก็ได้ <laughs> อีฉันไปทำผมมา เห็นไหมเห็นไหม
เห็นเห็น เห็น
ลูกสาวอยากให้อวดลูกสาวอยากให้อวดนะคะ
สวย แม่สวยมาก
สวยมากนะคะ มัดผมก่อนนะคะ
แม่สวยที่สุดในโลก
เอาอีกแล้วไดโนเสาร์ไม่มานะจ๊ะไดโนเสาร์ไปอยู่ลูกชายนะจ๊ะไดโนเสาร์ไม่รักคนแก่ไดโนเสาร์รักเด็กนะจ๊ะ
แม่ไม่ได้แก่นะ
มีลูกสาวเป็นลูกคู่ไป เธอถึงเธอจะออกไปไดโนเสาร์ก็ไม่มาหาฉันอยู่ดี <laughs> ทุกคนเราหน้าสดแล้วในที่สุดทุกคนก็เห็นหน้าสดเรานะคะโอ๊ยหงายท้อง วันนี้ไม่มีสาระนะคะสาระขึ้นหัวข้อแค่ว่าปุ้ยเป็นประจำเดือน ก่อนที่ปุ้ยจะมาเจอโปรตีนนะเข้าสาระก่อนก่อนที่ปุ้ยจะมาเจอโปรตีนนะคะก็คือปุ้ยจะเป็นเมน1 เดือนเว้น 2-3 เดือนตลอดเป็นมาแบบ เป็นมาตลอดอะประมาณแบบ ปีหนึ่งมั้งนะคะปีหนึ่งแล้วก็เครียดเครียดมากเรื่องการที่ว่าแล้วเวลาพอมันมานะคือเราจะอัดไอ้นี่เลยอัดน้ำร้อนอะกินน้ำร้อนกิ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 นอัดน้ำ <laughs> อัดน้ำร้อนกินจนแบบแทบจะเอาน้ำในเอาปากไปรองในกระติกแล้วอะ กินจนแบบจนกว่าเมนจะมา แล้วก็กินยาสตรีเบโลกินให้เมนมันมาไม่ให้มันปวดท้องไม่ให้มันปวดหลังคือไล่เลือดนะคะกินแล้วก็เมายาสตรีเบโลมากเมาโอ้โห
ทำไมอ่ะ
มันมีแอลกอฮอล์นะคะมันก็เลยเมาทีนี้ จนมาเจอโปรตีนก็ยังแบบ ครั้งแรกก็ยัง กิไม่เมนไม่มา2เดือนนะคะใครที่ประจำเดือนผิดปกติแล้วมาเจอโปรตีนก็ยังไม่มา2เดือน 2-3 เดือนนะคะ เนี่ยไดโนเสาร์ก็ยังไม่มาเนี่ย ไดโนเสาร์ก็ยังไม่มาทุกคนนะคะแล้วทีนี้ ก็เลยนายแพทย์เปี่ยมโชคก็เลยออกมาพูดว่า โปรตีนเข้ากำลังเข้าไปทำงานปรับฮอร์โมนให้ คุณสุภาพสตรีที่มีปัญหาเรื่องฮอร์โมนนะคะที่มีปัญหาเรื่องประจำเดือนเขากำลังไปปรับ 2-3 เดือนนะคะแล้วหลังจากนั้นมานะปุ้ยก็เป็นอาการหนึ่งในนั้นเลยที่ว่าเมนไม่มา2เดือน นะคะเป็นหนึ่งในนั้นเลยแล้วทีนี้พี่ขนาดพี่ก้มหน้าเธอยังมีไดโนเสาร์เลย ทำไมเธอขโมยไดโนเสาร์ฉันไป มันจะกินเธอ
ไม่เห็นอ่ะ
และทีนี้เงยหน้าเธอก็ยังอยู่เนี่ยไม่มาเห็นไหม แล้วทีนี้ทุกคนพอหลังจากเมนมานะโอ้โหจากที่อาการปวดหลังปวดท้องแบบจะตายอ่ะเป็นเมนแล้วจะตายอ่ะทุกคนเป็นไหมอยากจะนอนจมกองเลือดไปเลยไม่อยากลุกขึ้นมาทำอะไรเลยอ่ะตอนนี้ไม่เป็นแล้วนะจ๊ะตอนนี้ออกกำลังกายได้แล้วเมนมาแบบไม่รู้เรื่องด้วยเมนมาไม่รู้เรื่องเลยคือแบบเนี่ยเราใช้ชีวิตปกติมากเราใช้ชีวิตปกติมากไม่มีอาการแบบว่าปวดหัวปวดท้องปวดหลังปวดอะไรเลยนะคะเพียงแต่เราจะมีความรู้สึกว่าเราหิวบ่อยเราอยากหวานนะคะอาการเนี้ยเป็นเลยแล้วก็อยากกินของดองอยากกินอาหารรสจัดเนี่ยเหมือนคนท้องอ่ะเหมือนคนแพ้ท้องอ่ะทุกคนเธอเอาไดโนเสาร์ฉันมา ก็ยัง ลูกไม่ให้ไดโนเสาร์นะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะก็ทีนี้ เนี่ย ต้องแบบโหขอบคุณโปรตีนมากๆนะคะขอบคุณโปรตีนโบตาพีมากๆที่ทำให้ประจำเดือนปุ้ยกลับมาปกติได้เหมือนเดิมไม่ปวดท้อง
แจ๋วแจ๋ว
ไม่ปวดท้องไม่ปวดหลังนะคะแล้วก็ไม่นอนจมเลือดเลยนะคะไปยังไปโรงเรียนกันยัง
แจ๋วแจ๋ว
ขอบคุณทุกการรับชมนะไปโรงเรียนกันนะวันนี้ลูกสอบนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อ้าวรองเท้าพี่ไว้ไหนนะเนี่ย อ๋อเห็นแล้ว